สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านรัสเซียและก็ยูเครนนะครับแต่เป็นความคิดเห็นที่เกิดขึ้นจากทางด้านลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ได้ออกมาเตือนไปยังสหรัฐอเมริกาว่าการที่สหรัฐตีความว่าสงครามระหว่างทางด้านรัสเซียและยูเครนนั้นเป็นการต่อสู้ระหว่างระบอบประชาธิปไตยและระบอบเผด็จการนั้นจะยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นบานปลายแล้วก็ย่ำแย่ลงไปอีกซ้ำร้ายจะเป็นการผลักดันให้จีนไปอยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นการบ่อนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนั้นให้ย่ำแย่มากเข้าไปกว่าเดิม ลีเซียนลุงนั้นบอกนะครับบอกว่าสหรัฐต้องระวังที่จะไม่ตีความปัญหาของยูเครนในลักษณะดังกล่าวแล้วก็บอกว่าจีนอยู่ผิดฝั่งอย่างแน่นอน แล้วก็บอกว่าทุกคนนั้นต่างได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าว และก็คิดว่าการที่จะเปลี่ยนเป็นการนำเสนอในประเด็นอำนาจเรื่องของอธิปไตยเอกราชและบูรณภาพหลายๆชาติจะต้องมาเข้าร่วมแม้แต่จีนเองนั้นก็ไม่อาจคัดค้าน ทั้งยังคงอาจหันมาสนับสนุนแนวคิดดังกล่าวเป็นการส่วนตัวอีกด้วย สื่อมวลชนต่างประเทศนั้นรายงานข่าวนะครับว่าสงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนที่ปัจจุบันนั้นตึงเครียดจากหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นประเด็นความมั่นคงและก็เรื่องของเศรษฐกิจรวมถึงเรื่องของไต้หวันตลอดจนพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ รวมถึงปัญหาด้านการค้าการแข่งขันด้านเทคโนโลยีขณะที่สิงคโปร์นั้นพยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกับทั้งสองชาติเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภาวะโลกร้อนและก็การรับมือกับโรคระบาดของโควิด สิบเก้า นับจนถึงขณะนี้จีนยังคงไม่ยอมแสดงท่าทีคัดค้านต่อกรณีที่รัสเซียใช้กำลังทหารเข้าไปเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครนส่งผลให้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐมองว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นอาจจะพยายามเดินเกมสนับสนุนสหายรักอย่างทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินขณะที่สงครามนั้นยังคงยืดเยื้อ ก่อนหน้านี้ลีเซียนลุงเคยบอกว่าการที่รัสเซียบุกยูเครนนั้นทำให้จีนเกิดความอึดอัดใจเนื่องจากพฤติกรรมของรัสเซียถือเป็นการละเมิดหลักการบูรณภาพแห่งดินแดนอธิปไตยและการไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นๆซึ่งเป็นหลักการที่จีนยึดมั่นมาโดยตลอดก็ต้องรอดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวจากทางด้านลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ที่ออกเตือนไปยังทางด้านสหรัฐอเมริกานั่นก็หมายความว่าเป็นการเตือนไปตรงๆอย่างทางด้านผู้นำสหรัฐก็คือโจไบเดนว่าอย่าตีความสถานการณ์ความขัดแย้ง เรื่องของสงครามครั้งนี้เนี่ยเป็นการแบ่งฝ่ายระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการเพราะนั่นมันจะมีการผลักให้อีกหลายประเทศนั้นเนี่ยครับเลือกข้างเลือกฝั่งและมันจะนำมาซึ่งสถานการณ์ที่ย่ำแย่กว่าปกติที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ